ฉันข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอข้ามเวลาเพื่อมารักกัน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเบลจะพาไปถ่ายรูปกันอีกแล้ว แต่ครั้งนี้นะคะ จะมาในลุคที่แบบว่าเรียบร้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะไปใส่ชุดไทยถ่ายรูปเล่นที่วัดกันค่ะ และแน่นอนนะคะ สิ่งที่สำคัญก่อนออกจากบ้านเราต้องใช้นี่เลยค่ะ Ri en โรลออนน้ำหอมนะทุกคน วันนี้นะคะเบลเลือกเป็นกลิ่น Fresh Fruity มานะ เพราะว่าเราเนี่ยไปถ่ายรูปในวัดที่แบบร้อนใช่ไหมก็อยากได้ความแบบสดชื่นค่ะแบบว่าเวลาลมพัดมาพอได้กลิ่นของ Fresh Fruity เนี่ยก็จะทำให้รู้สึกแบบว่าเออมี energy นิดนึงนะคะ ที่สำคัญนะคะ Ri en โรลออนน้ำหอมเนี่ยเขาแห้งไวแล้วก็สบายผิวมากๆด้วยนะคะ แถมเขายังมีสารบำรุงให้รักแร้กระจ่างใสด้วยนะคะทุกคนไปก่อนออกจากบ้าน
ตอนนี้เราก็ถึงแถววัดอรุณแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปหาร้านเช่าชุดไทยเพื่อที่จะให้เข้ากับเทรนด์นิดนึงก่อนนะ เราเปลี่ยนเป็นชุดไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลือกเป็นสีส้มสดใสให้เข้ากับ Fresh Fruity เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปเล่นกัน รูปที่ไปถ่ายมาก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ เผลอบ้างมองกล้องบ้าง วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ แต่ว่าเหมือนเดิมเพราะว่าเบลใช้ Ri en โรลออนน้ำหอมนะเขาระงับกลิ่นได้นานนะคะ ตัวก็เลยยังหอมสดชื่นอยู่ เป็นสูตร clean beauty ด้วยนะ อ่อนโยนใช้แล้วไม่แพ้ไม่คันใครอยากตัวหอมสดชื่นมี energy ตลอดทั้งวันกดตะกร้าเหลืองได้เลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ